วันนี้ก็จะมาให้ 5 mindset ดีๆของคนสำเร็จนะคะ 1 เขาจะไม่ตัดสินคนอื่น เขาจะไม่มองคนอื่นแค่ภายนอกนะคะ เพราะเขารู้ว่าคนเราคิดต่างกัน และก็อยู่ในสถานการณ์ต่างกัน อยู่ในแวดล้อมที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ตัดสินคนอื่นนะคะ ข้อ 2 ไม่เสพดราม่าหรืออะไรที่เป็นสื่อลบๆ เพราะเขาไม่สนใจเรื่องราวของคนอื่น แต่เขาสนใจที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ อ่านหนังสือของคนสำเร็จไม่ว่าจะเป็น เรียนคอร์สออนไลน์นะคะ 3 ไม่พูดทำร้ายใคร แล้วก็ไม่พูดให้คนอื่นรู้สึกแย่ เพราะเขาเองก็ไม่อยากให้คนอื่นมาทำร้ายเขาเช่นกันนะคะ ข้อ 4 ยินดีกับความสำเร็จของคนอื่น คุณสังเกตไหมว่าเวลาใครเล่าเรื่องความสำเร็จของคนนั้นคนนี้ให้ฟังอย่างเงี้ย แล้ว เรายินดี กับเขาด้วยจากใจจริงโดยที่เขารับรู้ได้ว่าเราไม่มีความอิจฉาริษยาในนั้นน่ะ คนแบบนี้น่าคบสุดๆนะคะ 5 อยู่ด้วยแล้วมีความสุข ก็ต้องอยู่แล้วเนาะ เพราะคนแบบนี้เรารู้เลยว่าเขาจะไม่ไปพูดนินทาเราลับหลัง จะไม่ว่าร้ายเราลับหลังนะคะ 5 ข้อนี้ คุณลองเช็คดูว่าคุณมี ใน 5 ข้อนี้หรือเปล่า คอมเมนต์ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ